คำแนะนำ ระหว่างการเข้าทดสอบ กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด และกรุณาปิดอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดขณะทำการทดสอบ คำเตือน ผู้เข้ารับการทดสอบขับรถต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายอันเกิดขึ้นในระหว่างที่ท่านสอบขับรถ กรณีที่ท่านขับชนอุปกรณ์ใด ๆ ภายในสนามทดสอบขับรถ การเข้ารับทดสอบการขับรถภาคปฏิบัติ การเตรียมความพร้อมก่อนเข้าทดสอบ เมื่อผู้เข้ารับการทดสอบได้รับบัตรสอบอิเล็กทรอนิกส์มาแล้ว ให้ผู้เข้ารับการทดสอบเตรียมความพร้อมในการขับรถก่อนเข้ารับการทดสอบ เช่น ตรวจสอบความพร้อมของรถที่จะใช้ในการเข้าทดสอบ คาดเข็มขัดนิรภัย ปรับเบาะนั่งให้เหมาะสม ปรับกระจกมองข้างและมองหลังให้มองเห็นได้ชัดเจน และเลื่อนกระจกทางด้านซ้ายและด้านขวาลง เป็นต้น พร้อมทั้งหาตำแหน่งวางบัตรสอบอิเล็กทรอนิกส์ไว้ใกล้มือเพื่อความสะดวกในการหยิบจับ และไม่อนุญาตให้ผู้เข้าทดสอบใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดในระหว่างการทดสอบขับรถภาคปฏิบัติ การยืนยันเข้าท่าทดสอบ ในการเข้าทดสอบขับรถในแต่ละท่าทดสอบ ผู้เข้ารับการทดสอบจะต้องทำการยืนยันตัวตนด้วยบัตรสอบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเข้าทดสอบ ณ จุดยืนยันเข้าสอบของแต่ละท่าทดสอบ ด้วยการขับรถไปจอดเทียบด้านข้างของจุดยืนยันเข้าสอบ โดยเว้นระยะห่างระหว่างด้านข้างของตัวรถ และจุดยืนยันเข้าสอบประมาณไม่เกิน หนึ่ง เมตร จากนั้นยื่นบัตรสอบอิเล็กทรอนิกส์ออกไปทางด้านขวามือ ตรงจุดยืนยันเข้าสอบ เพื่อให้เครื่องอ่านบัตรสอบอิเล็กทรอนิกส์สามารถอ่านข้อมูลได้ หากเครื่องสามารถอ่านบัตรสอบอิเล็กทรอนิกส์ได้สำเร็จ ตัวเครื่องจะมีเสียงสัญญาณติ๊ดดังจากจุดยืนยันเข้าสอบ จากนั้นหน้าจอของไฟ แอล อี ดี จะแสดงหมายเลขคิวของผู้เข้ารับการทดสอบขึ้นมา และมีตัวเลขนับถอยหลัง พร้อมทั้งไฟสัญญาณสีแดง ตรงด้านหลังจุดยืนยันเข้าสอบจะเป็นไฟสัญญาณเปลี่ยนจากสีแดงค้างไปเป็นไฟสีแดงกระพริบเป็นจังหวะ หมายความว่าให้ผู้เข้ารับการทดสอบสามารถขับรถเข้าในท่าทดสอบได้ แต่หากหน้าจอไฟ แอล อี ดี แสดงข้อความหรือหมายเลขอย่างอื่น และไฟสัญญาณสีแดง ตรงด้านหลังจุดยืนยันเข้าสอบไม่เปลี่ยนเป็นไฟสีแดงกระพริบ หมายความว่าท่าทดสอบยังไม่พร้อมให้เข้ารับทำการทดสอบ ให้ผู้เข้ารับการทดสอบแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำสนามสอบทันที หากในท่าทดสอบที่กำลังจะยืนยันเข้าสอบ ยังมีรถคันอื่นอยู่นั้น ผู้เข้ารับการทดสอบจะต้องรอให้รถคันดังกล่าวนั้นออกให้พ้นจากท่าทดสอบนั้นก่อน แล้วค่อยยื่นบัตรยืนยันเข้าสอบตามขั้นตอน และหากหน้าจอไฟ แอล อี ดี แสดงหมายเลขคิวที่ไม่ใช่คิวของผู้เข้ารับการทดสอบเอง ให้หยุดทันที และแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยตรวจสอบก่อนทำการทดสอบต่อไป ท่าทดสอบการขับรถภาคปฏิบัติ ท่าทดสอบการขับรถภาคปฏิบัติที่ใช้ทดสอบมี สาม ท่า ที่ใช้ทดสอบและจะมี สาม จุดทดสอบ สาม จุดเช่นเดียวกัน จุดทดสอบที่ หนึ่ง จะเป็นท่าที่ สอง การขับรถเดินหน้าและถอยหลังในทางตรง หลังจากที่ผู้เข้ารับการทดสอบทำการยืนยันการเข้าสอบเรียบร้อยแล้ว ผู้เข้ารับการทดสอบต้องขับรถเดินหน้าตรงเข้ามาในช่องทดสอบอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หยุดหรือเครื่องยนต์ดับ จนกว่าส่วนท้ายรถเลยเสาหลักต้นสุดท้ายไป แล้วขับรถถอยหลังกลับมาในช่องทางเดิมอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หยุดหรือเครื่องยนต์ดับ จนกว่าส่วนหน้ารถรถจะเลยเสาต้นแรก โดยที่ตัวรถรวมกระจกมองข้าง จะต้องไม่ชนหรือเบียดแนวเสาหลักด้านซ้ายและด้านขวา เมื่อผู้เข้ารับการทดสอบมั่นใจว่าจอดรถได้ถูกต้องตามเกณฑ์การทดสอบแล้ว ให้หยุดนิ่งรอประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที เพื่อรอฟังสัญญาณเสียงและดูสัญญาณไฟการประกาศผลการทดสอบ ตรงด้านหน้าของท่าทดสอบ หากผู้เข้ารับการทดสอบขับรถได้ถูกต้องตามเกณฑ์การทดสอบและผ่านการทดสอบ สัญญาณเสียงจะประกาศว่า ท่าทดสอบหมายเลข สอง ผ่านค่ะ และสัญญาณไฟจะแสดงเป็นสีเขียว หากผู้เข้ารับการทดสอบขับรถไม่ถูกต้องตามเกณฑ์การทดสอบและไม่ผ่านการทดสอบ สัญญาณเสียงจะประกาศว่า ท่าทดสอบหมายเลข สอง ไม่ผ่านค่ะ และสัญญาณไฟจะแสดงเป็นสีแดง หลังจากผู้เข้ารับการทดสอบได้ยินสัญญาณเสียงหรือเห็นสัญญาณไฟประกาศผลการทดสอบแล้ว ให้ผู้เข้ารับการทดสอบขับรถออกจากท่าทดสอบทันที จุดทดสอบที่ สอง จะเป็นท่าที่ หนึ่ง การขับรถเดินหน้าและหยุดรถเทียบทางเท้า หลังจากที่ผู้เข้ารับการทดสอบทำการยืนยันการเข้าสอบเรียบร้อยแล้ว ผู้เข้ารับการทดสอบต้องขับรถเดินหน้าอย่างต่อเนื่องไปจนถึงป้ายให้หยุดรถ โดยไม่ปีนหรือเบียดขอบทาง และต้องหยุดรถให้จอดสนิท ณ จุดที่กำหนดตรงป้ายให้หยุดรถ โดยด้านซ้ายของตัวรถจะต้องขนานขอบทาง และห่างจากขอบทางไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตร และกันชนหน้าสุดของรถจะต้องไม่ล้ำเกินแนวเส้นของป้ายให้หยุดรถ และอยู่ห่างจากแนวเส้นของป้ายให้หยุดรถนั้นได้ไม่เกิน หนึ่ง เมตร เมื่อผู้เข้ารับการทดสอบมั่นใจว่าจอดรถได้ถูกต้องตามเกณฑ์การทดสอบแล้ว ให้หยุดนิ่งรอประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที เพื่อรอฟังสัญญาณเสียงและดูสัญญาณไฟการประกาศผลการทดสอบ ตรงด้านหน้าของท่าทดสอบ หากผู้เข้ารับการทดสอบขับรถได้ถูกต้องตามเกณฑ์การทดสอบและผ่านการทดสอบ สัญญาณเสียงจะประกาศว่าท่าทดสอบหมายเลขหนึ่งผ่านค่ะ และสัญญาณไฟจะแสดงเป็นสีเขียว หากผู้เข้ารับการทดสอบขับรถไม่ถูกต้องตามเกณฑ์การทดสอบและไม่ผ่านการทดสอบ สัญญาณเสียงจะประกาศว่าท่าทดสอบหมายเลขหนึ่งไม่ผ่านค่ะ และสัญญาณไฟจะแสดงเป็นสีแดง หลังจากผู้เข้ารับการทดสอบได้ยินสัญญาณเสียงหรือเห็นสัญญาณไฟประกาศผลการทดสอบแล้ว ให้ผู้เข้ารับการทดสอบขับรถออกจากท่าทดสอบทันที จุดทดสอบที่ สาม จะเป็นท่าที่ สาม การขับรถถอยหลังเข้าจอดในช่องว่างด้านซ้าย หลังจากที่ผู้เข้ารับการทดสอบทำการยืนยันการเข้าสอบเรียบร้อยแล้ว ผู้เข้ารับการทดสอบขับรถเดินหน้าไปและถอยหลังเข้าจอดในช่องว่างทางด้านซ้าย โดยตัวรถจะต้องไม่ล้ำแนวเสาหลักหรือชนหรือเบียดขอบทางใดๆในท่าทดสอบ และเมื่อจอดในช่องว่างแล้ว ทางด้านขวาของตัวรถรวมกระจกมองข้างจะต้องไม่ล้ำแนวเส้นขอบทางด้านขวา ตัวรถจะต้องจอดในช่องว่างให้ขนานกับขอบทางหรือเสาหลักทางด้านข้างซ้าย เมื่อผู้เข้ารับการทดสอบมั่นใจว่าถอยหลังเข้าในช่องจอดได้ถูกต้องตามเกณฑ์การทดสอบแล้ว ให้หยุดรถนิ่งสนิทประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที และรอฟังสัญญาณเสียงให้รถเคลื่อนออกจากท่าทดสอบว่า ท่าสอบหมายเลข
สอบหมายเลขสามเคลื่อนรถออกจากช่องว่างได้ค่ะ
สาม เคลื่อนรถออกจากช่องว่างได้ค่ะเมื่อได้ยินสัญญาณเสียงนี้แล้ว ให้ผู้เข้ารับการทดสอบเคลื่อนรถออกให้พ้นจากช่องว่างด้านซ้ายทันที โดยการถอยหลังเข้าจอดและเคลื่อนออกจากช่องว่างจะต้องเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าและถอยหลังรวมกันไม่เกิน เจ็ด ครั้ง และไม่เฉี่ยวชนเสาหลักใดๆ และเมื่อตัวรถพ้นจากช่องว่างแล้ว ให้หยุดรถรอฟังประกาศผลการทดสอบ หากผู้เข้ารับการทดสอบขับรถได้ถูกต้องตามเกณฑ์การทดสอบและผ่านการทดสอบ สัญญาณเสียงจะประกาศว่า ท่าทดสอบหมายเลข
ถ้าสอบหมายเลขสาม
สามผ่านค่ะ และสัญญาณไฟจะแสดงเป็นสีเขียว
ผ่านค่ะ
หากผู้เข้ารับการทดสอบขับรถไม่ถูกต้องตามเกณฑ์การทดสอบและไม่ผ่านการทดสอบ สัญญาณเสียงจะประกาศว่า ท่าทดสอบหมายเลขสาม
ถ้าสอบหมายเลขสาม
ไม่ผ่านค่ะ และสัญญาณไฟจะแสดงเป็นสีแดง
ไม่ผ่านค่ะ
หลังจากผู้เข้ารับการทดสอบได้ยินสัญญาณเสียงหรือเห็นสัญญาณไฟประกาศผลการทดสอบแล้ว ให้ผู้เข้ารับการทดสอบขับรถออกจากท่าทดสอบทันที การทดสอบขับรถจะต้องทำการทดสอบให้ผ่านทั้งหมดจำนวน สาม ท่าทดสอบ จึงจะถือว่าผ่านการทดสอบขับรถ และหากไม่ผ่านท่าทดสอบใด จะต้องมาทดสอบแก้ตัวเฉพาะท่าทดสอบที่ไม่ผ่าน ซึ่งผู้เข้ารับการทดสอบสามารถมาลงทะเบียนขอสอบแก้ตัวได้ใหม่ ไม่น้อยกว่า สาม วันทำการนับตั้งแต่วันที่สอบไม่ผ่าน รับผลการทดสอบ เมื่อผู้เข้ารับการทดสอบได้ทำการขับรถเข้าทดสอบครบทั้ง สาม ท่าทดสอบ หรือเข้าทดสอบเฉพาะท่าทดสอบแก้ตัวเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้เข้ารับการทดสอบนำบัตรสอบอิเล็กทรอนิกส์กลับไปคืนและรับผลการทดสอบกับเจ้าหน้าที่